ปิกนิกวาเลนไทน์เป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับก็ทำงานกัน แล้วก็มีเวลาช่วงหลังจากเลิกงานพอดีก็เอ่อไม่ได้ตั้งใจจะจองร้านอาหารที่ไหนก็เลยเออเอ่อน้องเขาก็บอกว่างั้นไปแบบปิกนิกกันง่ายๆก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าไม่รู้จะเสร็จงานกี่โมงใช่ไหมฮะก็เลยว่าสรุปก็คือไปกินซื้อพิซซ่าไปนั่งกินปิกนิกกันชิลๆก็ก็จริงๆก็จริงๆบอกว่าเราเวลาเราไปต่างประเทศหรือไปที่ไหนส่วนมากเราก็เราก็ทำพวกปิกนิกอะไรเงี้ยไปไปบ้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผม
หลายคนค่อนข้างคาดหวังช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเพราะปีก่อนนู้นเขาก็
อืมอืมอืม
แต่ที่แบบโอ๊ยสร้าง
เล่นใหญ่ไว้
ใช่ใช่ครับ
กระแสมานู่น
เออ
ใช่ใช่ผมว่าจริงๆแล้วมันมันขึ้นอยู่กับเอ่อความรู้สึกมากกว่านะต่อให้มันจะเอ่อยิ่งใหญ่จะลงทุนขนาดไหนแต่ว่าถ้าความรู้สึกตรงนั้นมันมันใช่ผมว่าจะเล็กๆน้อยๆหรือว่าแทบจะไม่ได้เสียเงินเลยผมว่ามันมันก็เป็นความสุขและเป็น moment ที่สำคัญได้เหมือนกัน
ส่วนใหญ่อะไรกระจุกกระจิกอย่างนี้นี่ใครเป็นคนเตรียม
อืม ก็ทั้งคู่ครับมัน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 ต้องต้องต้องเอาใจใส่ต้องแชร์กันไม่ได้แชร์เรื่องเงินนะครับหมายถึงว่าแชร์แชร์แชร์ความความรู้สึกการเอาใจใส่กันอะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าเรารู้ว่าเขาเหนื่อยเขาทำงานเยอะเราก็ต้องแบ่งเวลามาให้เขา
เหมือนน้องแอบเมาว่าพี่ณเดชน์อาจจะแบบไม่ค่อยถนัดเรื่องแคมป์เรื่องการทำอะไรพวก
เออ
เออไม่
นี้อะไร
เฮ้ยผมผมโอเคผมได้เต็มที่แต่แค่ทำอาหารไม่ค่อยเก่งแค่นั้นเองอันนั้นก็หน้าที่เขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออจุดฟงจุดไฟอะไรได้อยู่
ได้ครับได้ครับได้ครับ
วิชาลูกเสือใช้ได้อยู่เนาะ
ได้ครับผมใช่ครับใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ moment คืนนั้นหวานน่ารักหรือว่ายังโรแมนติก
เออจริงๆเราอยู่ที่ที่ปิกนิกได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็สวนก็ปิดแล้ว
อ๋อ
โดนไล่แล้วนะฮะโดนไล่แล้วก็ต้องนะฮะแพ็คของรีบกลับกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมสนุกดีครับสนุกดีสนุกด
แต่หลายคนชีมนะความความเงียบเรียบง่ายแต่ดูน่ารักอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เงียบๆอากาศเย็น อืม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 มันก็มันมันก็มันมันก็มีความสุขอะครับพี่มีความสุขใช่ช่วงเวลาสั้นๆก็มีความสุขเหมือนกันอืม
เรามีของขวัญพิเศษอะไรบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับปีนี้
เอ่อวาเลนไทน์ปีนี้ที่ให้ไปอะครับเอ่อจริงๆก็ก็ไม่พิเศษเท่ากับ moment ที่ที่จะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันหรอกครับผมเออครับ
แล้ว
ประมาณนั้น
อ่ะไปไม่ถูกเลย
พี่ไปไม่ถูกพี่เขิน
ครับผม
เห็นบอกว่าเอ่อต่อให้จะเล็กแค่ไหนแต่ว่าความความพิเศษของเรามันมัน
คือมันห่างหายกันไป
เออการการ
ยิ่งใหญ่กว่า
เออมันมันใหญ่ขึ้น
มีเวลาได้อยู่ด้วยกันน่ะผมว่ามันมันดีกว่าของขวัญที่จะแบบให้กันด้วยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
โดยเฉพาะที่อยู่กับเขามันเลยพิเศษ
แต่ก็ไม่มีก็ไม่ได้นะต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออๆใช่ๆๆๆ
อ๋อ คือคือเราอยากให้เขาอยู่แล้ว
เป็นความตั้งใจที่แบบ
ๆๆ ใช่ๆตั้งใจสิตั้งใจๆ
เราเรา หมายถึงว่าเราเราวางมาตั้งแต่แรกหมายถึงว่า
ก็
เรา recheck ข้อมูลมาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
คือคือผมว่ามันมันก็คือคือบางทีการซื้อของขวัญให้กับแฟนไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือช่วงวาเลนไทน์หรือว่าปีใหม่หรือใครก็ตามนะครับผมว่าเอ่อของที่มันมันมีคุณค่าในเรื่องของราคาเนี่ยบางทีมันก็มันก็มันก็ไม่ได้แบบตอบโจทย์ความรู้สึกได้เสมอไปผมว่ามันเป็นอะไรที่บางทีนะทำแบบพวกเอ่อผ้าลาย paint รูปหรือว่ากระติกน้ำหรือว่าของอะไรที่มันเป็นของที่ใช้ในชีวิตแล้วมีประโยชน์จริงๆอะไรอย่างเงี้ย เออผมว่าอันอันนั้นก็ก็น่ารักเหมือนกันแล้วก็แล้วก็เป็นอะไรที่ที่ให้แล้วมันก็ได้ใช้ตลอดอยู่ติดตัวตลอดก็สำคัญอะไรเงี้ยเอออย่างงั้นก็ได้ไม่จำเป็นต้องแบบของแพงของอะไรแบรนด์เนมไม่จำเป็นครับผม
แสดงว่าสิ่ง
เหมือนแหวนลูกโบที่น้องเขาก็บอกว่าก็ใส่ตลอด
อันไหนครับ
แหวน
แหวนเหรอครับสวยไหมครับ
สวยนะ
ไม่ให้
เนี่ยที่มีความ พี่มีความสงสัยเรื่องแหวนมากเลยอะค่ะ
สวยไหมครับน่ารักไหมครับ
อ่า
น่ารักนะครับใช่ครับน้องใส่น่ารักครับผมครับ
ซื้อซื้อมานานคันนี้ซื้อรอบนี้เลยใช่ไหม
ฮะอะไรนะ
ซื้อซื้อมานานแหวนวงเนี้ยซื้อ
แหวนแหวนวงนี้เพิ่งซื้อหรือว่า
คือมัน
แหวนไหนฮะ
แหวนที่น้องใส่น้องบอ
แหวนนะซื้อ
ใส่มา
กว่า
อันไหน
ตลอด
เออ
ครับมีรูปไหมครับมาดูหน่อยผมไม่แน่ใจ
แหวน ข้าง
มีแสดงมีหลายวงเหรอเนี่ย
มีหลายวงเหรอ
เออมีหลาย
หนูให้ไปกี่วงอะลูก
ฮะ
หนูให้ไปกี่วงแล้ว
<laughs> อะไรครับ
หนูให้ไปกี่วงอะคะ
อันนี้แหวน น่ารักแหวนนี้น่ารักน่ารักแหวนโบแหวนโบแ
อันนี้อ่ะอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ที่
หวนโบ
เออ
นิ้วนางข้างซ้ายที่เขาบอกเขาใส่ตลอดเลยแทบจะไม่ได้ถอด
ใช่ครับใช่น้องใส่น้องใส่ว่างๆก็ใส่แต่ก็เหมือนจิวเวลรี่เหมือนของแบบเครื่องประดับอ่ะก็ใส่ตามเสื้อผ้าตามชุดตามอะไรเงี้ยที่มันมันเข้านะไม่ได้ไม่ได้ใส่แบบโอ้ต้องใส่ตลอดเวลาอะไรงั้นไม่ใช่ครับผม
ตอนนี้สิริสิริรวมให้น้องไปกี่วงแล้ว
สิริรวมสิริ
ฮะ
สิริรวม
รวม
ซีรีรวม
ไม่ให้ไปกี่วงแล้ว
โอ้ยเขาเขาเองก็มีเยอะเขามีเยอะอะไรอย่างงี้เขาเองก็มีเยอะ
อ่าไม่ไม่ไม่
เอาเอาของเราอ่ะ
เขาก็เขาก็ชอบฮะ
ที่เราให้อ่ะ
ที่ของเราให้ไป
ของผมที่ผมซื้อใส่เองอะเหรอ
ไม่
ซื้อให้น้องสิ
ที่พี่แบร์ซื้อให้น้องย่า
ยังโอ้ย
เรื่อยๆเนาะ
อ่าคำถามต่อไป
อ่ะงั้นงั้นคำถามต่อไปคือ
ทำไมทำไมรู้สึก ทำไมทำไมรู้สึกว่าต้องซื้อแหวนให้เหรอคะ
ถามว่า
มันพี่พี่เคยมี puppy love สมัยแบบ
เออ
สมัยแบบเป็นวัยรุ่นไหมแบบเด็กๆประถมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็คืออันนี้คือ
อ่า
ของแทนใจอ่ะ
อ่า
คือแหวนโบนี่คือเป็น
เออเราก็ต้องแบบว่ามีให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
feel ป๊อป แหวนโบนี่คือเป็น
มันเป็นความรู้สึกแบบ
feel puppy love ตอนนั้น
อะไรอย่างนั้นน่ะเออ
อืม
อืม
นานมากแล้วนานมากแล้วครับ
ใช่ใช่น้องบอกนานมากแล้ว
ไม่ไม่ไม่ครับไม่อันนั้นก็ไม่ไม่ได้อะไรก็เราเราก็มีตามกำลังเราเราก็ให้ตามกำลังเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเหมือนเราเห็นที่เขาใส่อยู่ตลอดเราแบบดีใจหรือว่าแบบ
แต่ว่า
ดีใจครับดีใจดีใจ
เออปลื้มอะไรอย่างเงี้ย
จนจนรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่แหวนวงนี้ก็ใส่นานแล้วนะคะ จะเปลี่ยนแหวนวงใหม่
จะเปลี่ยนวงหรือยัง
ครับ
ใช่ไหมคะ
เออ
<laughs> เอ่อหมายถึงเพิ่มอีกวงเหรอครับ
เออ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนวงใหม่เลยใหญ่
วงใหญ่
ครับ
วงใหญ่
กว่าเดิม
เออเพราะเพราะว่าวงนี้น้องก็บอกว่าเออก็ได้มาตั้งนานแล้ว
ครับเดี๋ยว <laughs>
น้องน้องวันนั้นเจอน้องตรุษจีนน้องบอกว่าก็รอ
น้องน้องให้มาเร่งเหรอครับหรือว่าไงฮะ
เออน้อง
น้องบอกว่ารอ
รอ
น้อง
ได้
รอได้
น้องน้องรอได้แต่หมายถึง
รอได้แต่พี่รอ
อ๋อ
เออพี่
นานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเค
เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงเมื่อเมื่อโอกาสและสถานการณ์ทุกอย่างมันพร้อมอะผมว่าคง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 จะแจ้งให้พี่ๆทุกคน
โอ้ยคงไม่นานแล้วเนาะ
คงไม่นานแล้วเนาะพูดอย่างนี้
ทราบ ฮะ
พูดอย่างนี้คือพี่ก็
ดูเหมือนจะไม่นานเลยอ่ะ
ไม่ไม่ผมผมก็ไม่ไม่ยังไม่ได้กำหนดอะไรย
คิดว่าใกล้ๆแล้วแหละ
จ้ะ
ังไม่ได้กำหนดอะไรแต่ก็ถามว่ามีคุยกันไหมก็มีคุยกันว่ามันเป็นเรื่องที่ที่เราก็ต้องต้องคิดต้องคุยต้อง
เออ เพราะ
plan
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องเรื่องธรรมดาอะไรเงี้ย
หมากเขาแซวคู่เรามีสิทธิ์ก่อน
เออเพราะว่าพี่หมากเขาก็เชียร์ว่าน่าจะเป็นคู่เราก่อน
ต่างคนต่างลุ้นกันไป
ต่าง
เออ
อะสอง
คนต่าง
เออ
คู่
โวย
เออ
เพิ่งเพิ่งเจอพี่หมากไปเองเพิ่งเจอพี่หมากไป
เริ่ม เออ
อืม
พี่หมากว่ายังไงพี่หมากบอกว่าก็มีคุยเรื่องนี้กัน
พี่หมากก็จริงๆแล้วพอถึงเวลาจริงๆเราก็เราก็เราก็ไม่ไม่ไม่ได้คุยอะไรกันมากก็ปรึกษากันไหมก็ไม่ได้ปรึกษากันมากอะไรเงี้ยแต่ที่แบบเวลาแซวๆออกข่าวไปก็แซวๆให้สนุกแค่นั้นแหละอะไรเงี้ย
หนุ่มๆก็แอบไปนัดกันเองแอบไปคุยกันเองหรือเปล่าเลย
เออ ไม่ไม่ครับเราไปเจอไปกินข้าวกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับแค่นั้นก็สนุกสนุกอืม
ไม่ได้มีการไปวางแผนก่อนเนาะ
ถ้า
ไม่มีไม่มีไม่มี
ถ้าถามวันนี้ว่าณวันนี้ตัวณเดชน์พร้อมแค่ไหนคะกับการที่แบบถ้าสมมุติเราจะ
พร้อมหรือยัง
จะต้องมีครอบครัว
เริ่มต้นชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าไม่มี ไม่มีงานนะครับไม่มีงานไม่ไม่ต้องแบบทำงานตามตาราง ถ้าละครก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะแล้วก็ duration มันจะอยู่ที่เจ็ดเดือนถึงหนึ่งปีการถ่ายทำละครทีนี้ถ้าเราจะแต่งงานจริงๆนะครับผมผมเป็นคนที่ผมอยากที่จะให้เวลา กับ moment ตรงนั้นมากที่สุดผมจะไม่เอางาน
ทำเวลา
มากขนาดนั้นนะฮะคือถามว่ามันก็ทิ้งไม่ได้นะแต่ว่า ผมอยากที่จะให้ให้กับเขาเลย เต็มๆเลยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่หนึ่งปีสองปีเลยที่เราอาจจะแบบ เอ่อเรียนรู้กันใช้ชีวิตไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยครับหลังจากฮันนีมูนหลังจากแต่งงานอะไรเงี้ยนะผมว่าผมว่ามันมันเราทำงานมา เกือบจะยี่สิบปีสิบ สิบห้าปีสิบหกปีแล้ว เอ่อการที่จะ ถอยตัวเองกลับไปแล้วไปอยู่ในชีวิตช่วงเวลานั้นมันถอยกลับไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องให้ให้เวลากับให้คุณค่ากับกับตรงนี้ให้มากที่สุดหมายถึงกับกับกับคนที่เราจะแต่งงานด้วยนะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันมันก็เป็นเรื่องที่เราเราต้อง ต้อง plan ดีๆต้องวางแผนดีๆแล้วก็ต้องคุยกันดีๆด้วย
แต่นะ แต่นะวันนี้คือด้วยงานเราตอนนี้คือยาวแค่ไหนอะ
งั้นแสดงว่า
เอ่อสิ้นปีนี้ครับ
คือยาวตอนนี้คือถึงสิ้นปี
ถึงสิ้นปีใช่ครับ
อืม
งั้นแสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ณเดชน์เริ่มเบรกรับงานละครแสดงว่านั่นเริ่มแล้ว
ก็คือปีหน้าอาจจะมีลุ้น
จริง
เริ่มแล้วใช่ไหม
ปีใหม่ไม่ต้องรับ
ไม่บางคนก็ไม่จ้างเราแล้ว
คือว่าณเดชน์บอกต้อง
<laughs> คือไม่ใช่แบบว่าไม่มีละครแล้วจะแบบแต่งงานเลย
ณเดชน์ต้องเคลียร์ให้เวลาให้กับเวลานี้จริงๆแสดงว่าถ้าณเดชน์บอกแค่ว่าเอ้ยขอเบรกรับงานละครหน่อยนะปีนี้แสดงว่านั่นคือการเตรียมการ
เอาก็ไม่แน่ผมผมก็ไม่รู้อะไรเงี้ยก็ก็ก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ก็ มันก็ต้องอย่างนั้นน่ะเออมันก็ต้องอย่างนั้นน่ะ
แปลว่าจริงๆเป็นคนที่ชอบวางแผนคือหมายถึงว่าจะต้องมีการวางแผนไม่ใช่คนที่แบบ
ใช่ใช่ใช่ผม ผมเป็นโรคจิตผมผมชอบ
ปุ๊บปั๊บเออเออ
<laughs> ผมชอบวางแผนเวลาจะไปเที่ยวเงี้ยผมจะวางแผนไว้ก่อนเลยสามเดือนผมจะต้องเตรียมทุกอย่างเตรียมที่พักซื้อตั๋วเครื่องบินเวลาพาที่บ้านไปเที่ยวเนี่ยคือต้องเตรียมทุกอย่าง
อืม อืม อ่า
จะจะเป็นคนที่แบบต้องไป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 พอไปถึงคือไม่คิดอะไรเลยอะไรเงี้ย
อืม
จะเป็นคนที่คิดวางแผนในอนาคตค่อนข้างค่อนข้างเยอะอืม
อืมโดยเฉพาะถ้าเรื่องสำคัญมันอาจจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนอะคะ
ผมว่าก็ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนผมว่ามัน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 ดีเสมอไปครับผมจะเร็วจะช้าผมว่ามันมันดีหมด
อย่างอย่างแผนแบบเนี้ยคุยกับยาย่าไหมว่าเออก็เดี๋ยวจะหลังแต่งก็จะหยุดกันไปเลยพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยน้องก็โอเค
คือคือเราก็มีการ sharing ความคิดเห็นกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างมันก็อยู่อยู่กับที่ปัจจุบัน
จ้ะ
มันอยู่ที่ปัจจุบันเลยว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่เราเรามีงานอะไรมากขนาดไหนความ ความหละหลวมความแบบความ flexible ของเรามันมีได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยเราก็รู้กันอยู่อะพี่มองตากันก็รู้แล้วอะไรเงี้ยเออ
อืม
ใช่ happy ตอนนี้ก็ happy แล้วนะฮะจะแต่งเมื่อไหร่ผมว่าก็ก็
แปลว่า แปลว่า ณวันนี้ถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ยัง happy อยู่
ก็ก็ happy อยู่แต่ถ้าแต่ถ้ามันถึง moment นั้นมันก็คง happy กว่านี้ใช่ไหมใช่ไหมฮะเออ
เออ
นะฮะ
อ่ะ
ลุ้นกันไปครับผมลุ้นกันไปลุ้นกันไปลุ้นกันไปครับผมผมก็ลุ้นเหมือนกันครับผมครับลุ้น
เออเนี่ยพี่เชียร์ทุกทุกวันเลยนะเนี่ย พี่เชียร์ทุกวันเลย
แต่มีแบบภาพในฝันไว้แล้วไหมคะ
นะ
ไหนๆเราก็คุยหมายถึงว่ามีการมีภาพในฝันไหมคะใน
เหรอ ภาพในฝันก็
ฐานะที่เราชอบวางแผนต่างๆ
อืมอืมก็ ก็มีไหมมีมีครับมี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 
เราได้แชร์กันไหมภาพในฝันเอ้ย
ผมว่ามัน
ตรงกันไหม
เอ่อก็คงมีบ้างในบางส่วนอะไรเงี้ยครับ
หมดเวลาแล้วเหรอพี่อาจจะไม่หมดเวลา
บางส่วน ใช่ใช่ใช่
<laughs> อันถามเรื่องงานเพลงนิดนึงนะเดชน์เอางั้นงั้นมาเรื่องงานเพลงแล้วกันเนาะ
เออหลายคน
อืม
หลาย
แบบว่า
อืม
คนลุ้นอยู่รองานเพลงเธออยู่เนี่ย
คิดถึงเออ
เอ่อจริงๆตอนนี้ก็ ช่วงนี้คือเอ่อล่าสุดนะก็ได้ทำเพลงกับพี่ป๊อก Mindset ไป
อ่า
อืม
เป็นเอ่อ อาร์ แอนด์ บี เอ่อเป็นเพลงแบบกึ่งๆเศร้าๆเท่ๆนิดนึง
อ่า
นะ
เรา
อืม
ครับผมก็
แรปได้ไหมฮะเราแรปได้ไหมเรา
เอ่อก็พี่ป๊อกก็จะมา featuring ด้วยนะครับต้องขอบคุณพี่ป๊อกมากๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อภายในช่วงประมาณพฤษภาอะไรเงี้ยน่าจะได้รับฟังกันนะครับผมส่วนส่วนใครที่เอ่อบางคนอาจจะไม่รู้ว่าผมทำเพลงอยู่
อ่า
<laughs> หลายคนด้วยครับไม่ใช่บางคนนะฮะก็ติดตามได้ทางเอ่อ YouTube Channel ณเดชน์ คูกิมิยะแล้วก็ทางสตรีมมิ่งต่างๆครับผม
เพราะดูเหมือนปีนี้มุ่งหน้ากับการทำเพลง
<coughs> โดยส่วนตัวผมใน YouTube เนี่ยผมจะปล่อยในเรื่องของพวกพวกเพลงกับ เอ็ม วี
อืม
กับเอ่อบางคอนเทนต์ที่เตรียมไว้ในอนาคตมากกว่า
อืม
จะไม่ได้เชิงว่าจะเป็น Vlog อะไรเงี้ยหรือว่าเป็นยูทูบเบอร์เลยโดยตรง
อืม อืม
แต่ว่าเรามีความฝันว่าในมุมมองของทางงานศิลปะทางภาพทางอะไร เอ็ม วี อะไรพวกเนี้ยเราอยากจะใส่ความเป็นตัวเองกึ่งว่าเอออาจจะเป็นผู้ช่วยผู้กำกับหรืออาจจะเป็นร่วมกำกับหรืออะไรเงี้ยเข้าไปอยู่ในใน part นั้นค่อนข้างเยอะเพื่อบ่งบอกถึงความเป็นตัวของตัวเรา
มันมีโอกาสไหมคะที่ว่าพอถ้าผ่านระยะเวลาไปสักพักเราจะหันไปแบบทำเบื้องหลังเพราะดูเหมือนแบบตั้งใจ
ครับประมาณนั้น ผมว่าถ้ามีโอกาสผมก็ทำนะครับแต่ว่าเอ่อขึ้นอยู่กับว่าว่าเราข้อตกลงหรือว่าหรือว่างานที่จะทำเนี่ยมัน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 เป็นในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยเออเราเราก็อยากทำงานทุกอย่างให้มันออกมาได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยข้อจำกัดมันคืออะไรอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องรายละเอียดละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆครับการเป็นผู้กำกับ
อืม
อะไรทำให้คนเบื้องหน้าถึงอยากจะกลับไปทำเบื้องหลังอะครับ
อืม ผมว่าพอเราเป็นนักแสดงอะครับเวลาเรามองอ่านบทหรือว่าอ่านซีนซีนหนึ่งอะครับเราจะเห็นภาพหรือเห็น situation ของของของเรื่องนั้นหรือของ sequence นั้นๆนะครับขึ้นมาเองแต่เมื่อบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงความขัดแย้งนะครับมุมมองของภาพที่เกิดขึ้นของผู้กำกับคนอื่นๆเวลาเราทำงานด้วยกันกับมุมมองของภาพที่เราเกิดขึ้นจากตัวเราเองมันแตกต่างกันการนำเสนอเรื่องในมุมมุมมุมมองของเราเราอาจจะรู้สึกว่ามันท้าทายกว่าสนุกกว่านั้นนั่นอาจจะเป็นที่ทำให้สาเหตุของนักแสดงอยากที่จะผันตัวไปเป็นผู้เล่าเรื่องแทนเล่าเรื่องผ่านตัวละครผ่านนักแสดงนั้นๆๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมนั่นนั่นคือความรู้สึกของผมอืม
มีมีฝันไหมคะว่าอยากจะทำสักเรื่อง
แต่ไม่ได้แบบว่าเอ้ยไม่แบบอยากจะหางานทำ
อ่า
อะไรงั้นไม่ใช่แต่ว่าเราอยากที่จะ
อยากจะถ่าย
แสดงงานศิลปะของเราในในรูปแบบนั้นมากกว่า
อยากจะทำหนังเองสักเรื่อง
อยากอยากทำหนังเองไหมเอ่อ
หรือละคร
ผมว่าผมว่าผมอยากไปอยากไปเขียนบท
อืม
เรียนเขียนบทแล้วเขียนบทแล้วเอาไปให้คนอื่นช่วยทำดีกว่าทำในเรื่องที่เราอยากเห็นอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ผมว่ามันมันน่าจะน่าจะเป็นคราฟต์น่าจะสนุกกว่าใช่
แล้วแต่อย่างเรื่องงานเพลงได้คุยกับน้องบ้างยังชวนน้องมาทำหรือยัง
มีครับมีคุยกับน้องไว้นานมากๆแล้วแต่ว่า ด้วยเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเรายังเรายังไม่ได้ไปคุยเป็นกิจลักษณะมากแต่ว่า ผมอะเอ่อแต่งเพลงเพลงหนึ่งให้ให้กับเขาแล้วก็ให้เขาได้มีโอกาส มาแบบแชร์มาแต่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเราเราก็อยากจะให้มันเป็นเพลงแบบ แบบที่เราแบบ แบบทำออกมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อยู่ที่ตอนนี้เรื่องของการอัด instrument ยังไม่ได้ทำเลยไม่รีบครับไม่รีบ
ก็
ใช้ใช้เปิดในงานแต่งไหม
เออไม่ไม่ไม่
<laughs>
ไม่ไม่ไม่
ได้
ไม่ได้เปิดงานแต่ง
ก็เห็นแบบเออเดี๋ยวมีเพลงแบบซึ้งๆเออพี่ก็นึกว่าจะเตรียมไว้
แค่แบบทำแบบทำแบบ ก็เป็นแบบประสบการณ์ของเราแบบทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยได้ในฐานะของเรื่องของเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับอืม